จะมองเด้อแม่แก้วนี่จะเคยโทรหาเราอยู่บ้างฮะเคยโทรหาเราอยู่บางโทรหาใครได้เราเคยเจ้าเคยโทรหาเราอยู่บ่ตุโทรใช่หักแต่มันบวหกหักยันโมมีเวลาครับอาจารย์มึงเดินไปเชิดบ่ มันเดี๋ยวมันแห้งเกินกายแซบเลยเนาะมันแห้งพกินจุกเกินบอกว่าจะยกออกเลยมันชุกพดน์เห็นบอกมีอ้่อยน่ะนี่นี่นี่ชุกธรรมดาใช่ไมมีอข่อยอันพูนพระกันไปเล่นตรงนี่นี่อันใมตู้บุญฮงเหมือนี้ยังยังอยู่น้ำข่อยอยู่เลยยังมือกระโถมามต้บุญฮมบอกนี่น้านี่เนี่ยนี่เนเห็นเห็นล้วเห็นบอนี่ ว่าะจ้าจะทูชัยนีก่กบปัญญามันบอกว่าเจ้าจะทูช่ยคอยนั้นตอนชำนันชำนันมะทูนะม้โทูทัวมันอยู่มันว่าเจ้าชี่นัดพบก็คอยอยู่ใช้กระป๋ายมันว่าคอยพ้นยขึ้นหอเจ้า,จาอยู่แสดงว่าเราไปยืงด่านทัวราอะไรอยู่นอะลอยยากลอยทัวร์ได้คนลอยทัวมาเสียตัวลอยทัวอยู่ หัวน,นี่ชิวจักยังหัวเป็ดการเหตุเบียกวัาตุ่แม่แขกเชนูนเชน,นูก็ไม่แม่แขกอยู่คุมพวกเชื่อนางแก้วชีมเมืองเบิ้งขอชีเบิง้งขอชีให้เบิ้งมัน ชาวมังนองยท่มันหักหักยุติหนึ่งทุ่มเมันมันหักหนึ่งชาเวียนั่นเด้อชูเวียต่ำหลายเด้ออันกินบวชนั่นเมีนชูคนเด้อ อันนี oh. ้อันี่หอยละหอยละอยู่ใส่ล่าคนนี่เป่เอาหอยละเมียเก่าคนเดียวชาวหุ่นนจชาเฮงนะบ้านทุนชาวเฮงชาวเฮงอยู่หอยละหอยป้ากับแม่อีคำนี่คอยกัไปเอามันชาวเฮง cháy Thôi hai phút sao tốt, thôi ตูกง้าผู้เช่าปะเออไปนด้อยฉันโตให้โทษถามมึงอีกทีเขาจะให้คุยกับผู้สช่าหน่อยเราคุยกับผู้เช่าแค่เขาอะ ชาวชกองตัวนี้ไล่มือเลยแปลว่าชาวชกองเข่จะไปหาผู้ชาวชกองยังไม่ได้ไปบุ่ผู้ชาวนั้นบุคคนั้นนะ ดกาวันอยู่วันอยังเซียงควางกันนะที่คุยตอนนั้นเด้ครับนั่นนะแล้วออกคัดไปก็อยู่เซียงควางเนาะที่ว่าจะว่าอยู่หลักแปดยังหลักแปดเงินนะบ,บ่หกหลายมือเลยชาวนี่บ่หักเหาแม่แก้วนี่เดิ ในแก้วเลยนี่อันนี้เออเบื้งเบื้งอยู่เบื้งบนเราอยู่นี่คือมันขัวบมรู้ว่ามันยังขัวขัวเนาะเราเราอยู่ทางกลางช่องส่วนเรื่องนี้เรื่องชายเบื้องขวานี่ยไม่จะรู้เขาเขาเนี่ยเขาหนึ่งเดียวมันก็หยุดเดียวมันก็หยุดนี่เป็นเปลี่ยนโหรเสียไปไน ชุ่ชตัวนี้บูเขามัเปลี่ยนตัวนี้ใครนะชั้น,นันนั่นเราก็ยุดนั่นก็ยุดวันอาเล่นตัวเกาวันั้เป็นที่ขาเนาะเจาเป็นที่ขาอันชั้นเห็นไหมก่อนปวดหั <laughs> การน,นี่คอยไปยอ,อ,อ,อะไรนี่เห็ดคือมูคือเตาไม่ได้ต้องคอยบืนพนักบืนจริงจังเลยมไ,ลไม่ได้ลบปีเดือนจะเห็นไหยืนบืนยืนจากโมงมมมออบ่ได้แต่ว่าไม,มขา่ขาดจิตตอนเจ้าตอนนั้นผู้ที่ตามเท่าไรตอนที่ว่าจะเห็ุช่องใหม่สองสาพันตอนนั้นนะ ป็นยังก่ตอนนั้นเหดใหม่ะั้องเป็นอะไรเบอไม่อีเบจากมือ่เบอรใดวะคนก็ลืมแล้วตอนนั้นคลิปที่ไแสวงันคิปดำอะไรเป็นแสนก็บ เจ้าได้ทายป้ายแถงปุอืสองตัวนะสองตะกี้ป้าได้ใช้กอมองเอาไว้ในตาเอาไว้ในกอไผ่เออเอาขึ้นจะน้าเลยหรอขึ้นแล้วอย่าดอกอย่า no มันอยู่ในน้ามันตอไปมันกระทืกแล้วอยัามันตายนะเออนั่นเนาะได้หดหอยไว้ในกอกยามันเนาะหอยหอยปลาหัน เอาเลยทเช็ดไฟก็บูหับจากคนชามคุนี่บหับจ้าคนกันชาในว่างวิยกเด้ยังบหับอยู่เนาะทูฮรู้ประชาชัชมามาอื่นหาดิค่ะทูแลวบ่บ่นานน้ำมันไม่ได้เปิดมาหรือว่ากัชมาไม่อื่นไรนี่ตัวนี้โบติดเต็ดะติดแ่บหับโบติดนะโบติดเลย อคุณหล่อคุณรวยสิพูดใช่เนาะเราประตูได้หเหะอทั่วไปกับมหบสายเฮ็ดยังอยู่อ